เมนูนี้เป็นอาหารชามซุปแล้วนะครับโอ้โหเวลาพูดถึงอาหารชามซุปก็จะรู้สึกว่าสำหรับอากาศแบบเมืองไทยอย่างเงี้ยครับเวลาทานซุปอะไรเรารู้สึกว่าสบายตัว
อืม
นะครับโดยเฉพาะเมนูซุปเมนูนี้เป็นเมนูภาคไหนครับ
ภาคเหนือครับ
ครับคือที่บ้านโจมจะทานอาหารอะไรที่เป็นเกี่ยวกับภาคเหนือบ่อย
โอ้เยอะมากครับเพราะที่บ้านเป็นคนเหนือนะครับแล้วก็แกงตัวเนี้ยเนี่ยกินตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อ ครับ ครับนั่นก็คือแกง
ครับ หัวปลีไก่ฉีกครับผม
ครับผมอร่อยแน่นอนนะครับเอาเครื่องที่อยู่ข้างหน้าก่อนดีกว่าโจมมันอะไรครับนี่น้ำพริกอะไรสักอย่าง
ครับ น้ำพริกตาแดงครับที่จริงก็คือเราใช้ตัวนี้เป็นเบสเขาของน้ำพริกนะครับเพราะวันนี้เราจะทำพริกลาบเหนือ
โอเค ครับ ครับ ครับอันนี้คืออะไรฮะ
ครับ เป็นข่าครับ อืม
หอมครับ
ครับและตัวนี้เลยครับที่ขาดไม่ได้ของพริกลาบเหนือครับ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่ามะแขวนครับ
มะแขวนและอันนี้ก็คือขาก็คือเราฝนไว้อย่างนี้เหรอครับ
ครับ ครับหรือว่าตำก็ได้ครับ
ตำก็ได้อ่ะ
แล้วเราก็มาผสมกับตัว น้ำพริกตาแดงครับ
โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นตัวน้ำพริก
ใช่ครับพริกลาบเหนือ
ของเขา อ่ะโอเคครับอ่ะโจมเริ่มเลย
แต่ตัวนี้เราก็ต้องเอามาบดก่อน
ครับ
คือตัวเนี้ยเราคั่วเรียบร้อยแล้ว
โอเค
แต่คือก็คือมะแขวนเนี่ย ของเขาจะมีเปลือกและข้างในจะมีเมล็ดสีดำ
ครับ
ซึ่งเมล็ดสีดำเนี่ยเราควรเอาออกเพราะว่า
ครับ
มันจะทำให้รสชาติขม
อ๋อ
ครับก็คือเราคั่วเสร็จเราก็เนี่ยครับเราก็ใช้แต่เปลือกเขา
โอเค
แค่นั้นเองส่วนเม็ดสีดำเราก็ทิ้งไป
ครับ ครับอันนี้เราต้องบดแหลกแค่ไหนครับเป็นผงเลย
ก็เป็นผงเลยก็ดีครับ
และอันนี้ก็คั่วแล้วด้วย
ใช่ครับคั่วเรียบร้อยแล้ว
สำหรับมะแขวนเนี่ยนะครับหลายๆคนก็อาจจะ หาซื้อเลยที่ไหนนะครับถ้าเผื่อคนที่ทำอาหาร จีนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจะรู้จักมะแขวนในอีกชื่อหนึ่ง
อืมครับ
นะคุ้นเคยมากก็คือชุงเจียนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็
ฝรั่งเขาก็จะเรียกว่าเสฉวน pepper อ่ะโอเคครับ
ละเอียดแล้วครับแล้วเราก็มาผสมทุกอย่าง
ครับ ครับ
ให้เข้ากันเฉยๆแค่นั้นเองครับ
อันนี้ก็จะดูเป็นตัวพริกแกงของเขานะครับของแกงหัวปลีไก่ฉีก
พริกลาบ ครับ พอ
เข้ากันดีแล้วนะครับต่อมาเราทำอะไรต่อครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปแกงแล้วครับผม
ได้ครับ
ใส่น้ำมันไม่เยอะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ คือที่บ้านก็สอนนะครับว่าที่จริงเราสามารถจะผัดก็ได้หรือไม่ผัดก็ได้แต่ถ้าเราอยากให้กลิ่นเขาหอมมากขึ้นก็คือควรเอาไปผัด
ครับผม
ครับ แล้วก็ใส่น้ำครับ
น้ำนะครับซึ่งวันนี้ผมขอใช้เป็นน้ำแร่ละกันครับเพราะน้ำแร่อย่างที่เราทราบนะครับมีแร่ธาตุสำคัญสำคัญมากมายโดยเฉพาะแคลเซียมเนี่ยแคลเซียมก็ดีต่อเรื่องของกระดูกนะครับช่วยเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงด้วยน้ำเราใส่เยอะแค่ไหนครับโจมครับ
ลิตรครึ่งครับ
ลิตรครึ่งนะครับ
ครับ
เราค่อยๆใส่ จะได้คนให้แตกตัวได้ง่าย เดือดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กระชอนฟองนะฮะ
ครับ
เอาละครับและเพื่อเพิ่มรสชาติเข้มข้นให้กับแกงหัวปลีไก่ฉีกของเรานะครับพลมีเคล็ดลับ ง่ายๆครับโดยการที่ว่าใช้นี่ครับซุป รสไก่ก้อนนั่นเองนะครับพลใช้ทั้งหมด1ก้อนครับต้องบอกว่าเป็นวิธีง่ายๆที่จะทำให้เราเนี่ยได้รสชาติเข้มข้นของน้ำซุปนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะครับตอนที่น้ำเดือดพล่านนะครับแล้วพลก็คนให้ก้อนซุปเขาละลายดี
แล้วก็ปรุงรสครับด้วยน้ำตาลและน้ำปลานิดนึงครับผม
ครับ ได้เลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นหัวปลีนะครับ
ครับ
ก็ซอยหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ยทุกส่วน
ใช่ครับ
ฮะ โอเคเราแช่น้ำไว้หัวปลีเขาจะดำอะไรหรืออะไรยังไงก็แช่น้ำก็ช่วยเล็กน้อยนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับพี่สะเด็ดน้ำเลยนะครับ
เป็นธรรมชาติ ได้ครับ
เราใส่หัวปลีเมื่อไหร่ครับ
ใส่ตอนน้ำเดือดเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเค
น้ำเดือดอีกทีแล้วก็ใส่ได้เลย
ได้ครับ
ครับ แล้วก็ไก่ฉีกครับ เราเก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้ตกแต่งนะ
ครับผมแล้วเราต้องต้มนานเท่าไหร่ครับ
ก็จนหัวปลีนุ่มอะครับก็สังเกตดูเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับผม ตอนนี้หัวปลีของเราก็นุ่มแล้วนะครับใช่ครับก็พี่บอลชิมไหมครับชิมรสนิดนึง
ครับ ได้ครับ โอ้สีดูเดือดมากนะฮะ
ครับ
ปกติเราก็จะคิดว่าภาคเหนือเขาไม่กินอะไรเผ็ดๆนะฮะ
อ๋อก็มีครับ
ครับ อืม เข้มข้นครับอร่อยอร่อยครับ
ครับ ครับผม
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วครับแล้วก็จะใส่ผักชีฝรั่งลงไป
ครับ ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้คือเราใส่ตอนท้ายเลย
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
แกงหัวปลีไก่ฉีก
น่าทานนะฮะก็เป็นแกงที่ทำไม่ยากเลยนะครับของทางภาคเหนือ
ครับ
ทานกับข้าวเหนียวนะฮะ